นี้เลยนะครับ ถ้าถ้าสีล่อมือมือวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่มันมันกะสีซาเนาะแม่มันเกิด
ฮัลโหล คนงาน ทอด ให้เด็กน้อยมาใหญ่กระถางต้นไม้เลยก็ได้นะ มือฮอดมือเขาสิได้มาใหญ่คือเขามาที่หน้าศาลพระพรหมหน่อยประมาณหกเจ็ดคน
ไปทำแม่แล่นทำแม่เดี๋ยวก็เล่าให้ดอกไปเร็วๆนี่นะครับ รอในกลุ่มเห็นเห็นค่าบอลนนนะครับนะครับแม่จิ้มเข้าไปมองนั่นนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสลิป ส่งไปที่เพจซื้อตั๋วก็ได้นะครับ เร็วสุดคือเพจครัวนะดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับบอลนนจะดึงเข้ากลุ่มเลย นะครับซื้อ ที่มีหมุดแดงๆปักอยู่แมนครับแมนแมนครับแม่ที่มีหมุดหมุกหมุดแดงๆปักอยู่นะครับจิ้มไปแล้วก็ให้ตามขั้นตอนได้เลยนะครับตอนนี้เลยนะครับ วัน ถ้าว่าที่ไปซื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่วันที่วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่คืองานเริ่มตั้งแต่เช้าเลยแม่นะครับตอนเช้าจะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับกสิยากแน่บัดนี้กสิเข้ากลุ่มกันอุ่นอวยแน่นะครับที่เขากลุ่มซ่าแน่นะครับก็ ซื้อซื้อบัตรวันนี้เลยนะครับ แม่ดีใจได้ยินเสียงบานนท์ครับสวัสดีพี่น้องป้องปาย สองพันสี่ร้อย ท่านนะครับ บานนท์มาแล้วเพิ่นว่ามาเอาแนวไปไว้มาเอาใน ความมวลความซื่นของหมอลำใจเกินร้อยไปไว้ทาเฮ็ดแนว
เอาผู้ชายฝั่งนี้
นะครับปีนี้อลังการฉากแสงสีเสียงแม่อลังการอลังการอีหลี
ผู้ชายไอ้ ที่ถือขวดฝั่งนี้ ไอ้ตอนจบมันอยู่ไหน
ว่าปีที่แล้วอลังการแล้วปีนี้แห้งคักกว่าเก่ามีจอ
อยู่บล็อกไหน
แอล อี ดี อยู่ตรงลำโพงพร้อมนะครับซ้ายขวาแม่เห็นบ่นะครับมีจอ แอล อี ดี แล้วก็ปกตินี่หมองแดนเซอร์แลนออกข้างนั่งร้านนี่สิเป็นผ้าม่านเนาะอันนี้เอาจอไปใส่อีกโอ้ยแม่จังแม่น โผดโพบักแตงโมบักทุเรียน นะครับคุ้มคุ้มค่ามากนะครับสำหรับ สวยมากแม่นครับแม่ สะออนหลายจ้าบ่าวนอนสะออนหลายยังว่ามาเอาความมวลความซืนไปไว้ทาเฮ็ดแนวปีนี้อย่าฟ้าวเบียร์กันเด้อไลฟ์สดใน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 เพจนะครับบอลนพามวลสองร้อยกว่าคิวงานการแสดง ถ้ามือใดบ่มีสัญญาณก็สิบ่ได้ไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับ ถ้ามือใดมีสัญญาณก็สิได้เบิ่งนะครับ บานุนมาประจำการในส่วนของแอดมินเพจภาคสนามนะครับของหมอลำใจกันเลยคิดถึงคิดถึงบ่าวนนท์พี่สวัสดีพี่หนิงอันหน้าเพจอีกรอบนึงนะครับ คิดฮอดสุผู้สุคนเด้อผู้หมานเงินหมื่นเงินอันหยังก็ดิจิตอลก็ให้เจ้าหมานได้หลายๆนะครับ วันนี้เป็นวันแรกเนาะนะครับโอ้ได้ยินเสียงบ่าวนนท์และคิดฮอดหลายสวัสดีแม่อรยาเล็กชะอมโอ้มีแต่มิตรหมอแค้นแฟนหมอลำผู้ที่นี่ละบ่าวนนท์ถึงว่าข่อยไปลำบันใดก็ให้ได้เห็นหน้าเจ้าซุมื้อ